คืนที่หมู่ดาวเรียงรายส่องแสงกันเต็มฟ้าซึ่งดูวับวาวเมื่อตกกระทบกับแสงจันทร์เป็นคืนที่ใครหลายคนทิ้งตัวลงเพราะความล้ามันเหนื่อยไม่สามารถบอกจนพูดไม่ออกเลยสักคำค่อยๆนั่งลงบนพื้นมีแมลงกิ่งไม้และเสียงซ่าสายลมที่แผ่วจางผ่านเสื้อบางๆราวกับว่ามันได้โอบกอดเราพร้อมประคองกายเราลงกับหญ้าก่อนขึ้นมานั่งทบทวนปัญหาพ้นผ่านในแต่ละวันปัญหาที่มันปะปนพร้อมพุ่งเข้าชนแต่ได้สุขถึงจันทร์กลั้นใจแล้วดึงลงปอดเพื่อระบายมันออกเป็นอากาศและควัน แอล เอ็ม มือซ้ายหนึ่งมวนเพื่อชำระเรื่องราวแสนสุดระยำคืนนี้แม่งทุกสัสสัสไหนบอกจับมือแล้วเดินผ่านไปด้วยกันตอนนี้มีแต่ข้อจำกัดไม่ละอิสระให้ได้ทำและได้คิดถ้าผิดเธออธิบายตอนนี้สาธยายแล้วก็แถให้ได้ฟังเมื่อก่อนมีแต่การรักษาแต่เวลาผ่านมาไม่ได้กลายเป็นพิษความรักที่เคยร่วมกันใช้แล้วก็ได้สัมผัสพอกลับมาวันนี้ทำไมถึงได้พังคงต้องพอแล้วครั้งนี้ต้องพอนะกำแพงมีรอยเลือดส่วนมือผมมีรอยช้ำถึงแม้คิดถึงแค่ไหนก็เตือนตัวเองห้ามเลยเส้นไม่ควรล้ำเรื่องราวมันคอยย้ำว่าทำได้เพียงแค่นึกถึงคิดถึงตอนเราถ่ายรูปและวางมือไว้บนแก้มเธอจำตอนคอได้ไหมผมเคยเล่นมุกและเคยแกล้งรู้ตัวว่าดีไม่พอแต่ที่บอกรักไม่เคยแซงอาจดูเหมือนไม่สนใจไม่ดูขมไปแต่ลึกข้างในจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอแต่เธอนั้นเลือกจะแยกทางเหมือนอยู่บนสังเวียนแล้วโดนกระแทกกามหน้าผมแม่งช้า feeling down จนแทบคานเส้นประสาทมันเริ่มช้าความรู้สึกมันแทรกตามขอเวลาอีกไม่นานนั่งฟังเพลงเขียนไขก่อนใส่น้ำแข็งแล้วยกอีกแก้วตามโอเคโอเคครับผมไม่ได้บ้าผมยังมีสติแค่ตัวอยู่ปัจจุบันส่วนความรู้สึกจมในอดีตไม่ต่างจากคนทั่วไปความรู้สึกไม่ไวคนที่แม่งงี่เง่าชอบเอาแต่ใจลืมเธอไม่ได้สักนิดอดีตทำตัวเหมือนปกติแต่ว่าข้างในกลับว่างหรือเธอคงลืมละสิเรื่องราวเราสองที่เคยสมสร้างใช่ครับว่าผมมันขมมันต้องการความรักของเธอผสมบ้างมีเธอ pill into the gas เพื่อให้ตัวผมสมองว่างผมเปลี่ยนมุมมองเรื่องคิดมากและตัดเรื่องพะวงใจลดละเครื่องดื่มและสิ่งของบันทอนกายยังคงต้องใช้ชีวิตเพื่อก้าวเดินถึงแม้หมดกำลังไฟใช่ครับผมเสียใจแต่ไม่เสียศักดิ์ศรีความเป็นชาย Look at me at inspire เข้ามาเช็ค This is real not fake Refresh for my life และคุณจงจำเอาไว้ว่าเพชรยังคงเป็นเพชร